กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันเบิดกันสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้า สู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ในสำหรับวันนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็สิพาพี่พาน้องมาหาทางน้องไอเดียพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็สิมาถามเรื่องราวทางน้องไอเดียว่าเพิ่นไปฮ่ำไปเฮียนอยู่บ่แต่ละมื้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางบ่าวเก้าก็บ่มีเวลาจะมาหาหลานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทางบ่าวเก้าก็มีแต่ไปหาแล่นหาซื้อเครื่องอุปกรณ์ทางเฮือน ตอนนี้ก็พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มี FC หลายๆ ท่านพี่น้องเนาะ เพิ่นก็คอมเมนต์มาหา ให้คอมเมนต์มาหาทางบ่าวเก้า ให้มาหาทางน้องไอเดียแหน่ บ่าวเก้าเอ้ย เพิ่นว่าซั่น ทาง FC เพิ่นก็คิดฮอดทางน้องไอเดียพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเก้าก็บ่ได้ถ่ายทางน้องไอเดียจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็สิได้มาหาทางน้องไอเดียให้พี่ให้น้องรับเบิ่งรับชมนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็มาก็เห็นน้องไอเดียเพิ่นเฮ็ดเวียกละกุกละกัวกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่หลายห่าง ไปทักทายสบายดีทางน้องไอเดียกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ไปกันเลย
จะเปิดกล้องหลังบ่เก้า
เพื่อเพิ่นก็ถามแล้วบ่าวไปทางบ้านนี่ เปิดกล้องหลอกกล้องหลังอยู่บ้านนี่ อ๋อ บ่เปิดกล้องบ่าวเฮ็ดนะ
ถ้าจะเปิดกล้องหลัง ถ้าเจ้าก็เห็นเฮาแล้วมันก็งามหั้นแหละ
นั่น เห็นแล้วเฮ้ย ว้าว เอ้ย ทางบ่าวเก้าก็เป็นไอพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย สบายดีน้องไอเดีย
สบายดี
โดย เฮ็ดหยังนี่นะ
ล้างถ้วย
โดย โอ้ หลานข้อยก็ได้ย้อนอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นคู่เป็นคนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ไป อีหล่าไปโรงเรียนคู่มื้ออยู่บ่ล่ะ
ไปคู่มื้อ ตอนแรกน้องไอเดียบ่อยากสู้ไป
เอ้า
เอาลูกแม่น้องพลอย แม่น้องพลอยเฮ็ดกินให้กินไปโรง ไว้กิน เฮ็ดกินไว้
เฮ็ดกินแลง
โดย
อ๋อ เว้าก็บ่เป็นเจ้านี่ก็ได้เนาะ แม่น้องพลอยเฮ็ดกินแลง ตอนแลงก็ต้องไป เพราะว่าเจ้าสิเรียนบ่เก่งจังหน่อยเด้อ
โดย ข้าเอาน้อง
ข้าเอาน้องบ่
ก็เลยบ่ทันโรงเรียน ก็เลยบ่ได้ไปซะ
โดย ก็ช่วยน้าสาวนำแน่ เฮาก็ได้ ก็น้าสาวก็บ่มีผู้เอา เฮ็ดจั่งใดน้าสาวก็ยุ่งยากหั้นแหละ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เฮ็ดแลงเฮ็ดงาย
มีเวียกน้องไอเดียก็ เฮ็ดเวียกก็แรงก็
โดย
ล้างถ้วยเองเถื่อก็
โอ้ดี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 
บางเถื่อก็แม่น้องพลอยค่ะลูกก็
ดีดีดี
ถ้วยเต็มกระซ้ำน้องไอเดียเห็นน้องไอเดียก็มาล้างเอง
โดยดีดีดีสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวบ่าวเก้าสิเดี๋ยวน้าบ่าวสิมีรางวัลให้อยู่มื้อนี้
โดย
มีรางวัลให้อยู่ค่ะขยัน <laughs> อยากได้อยู่บ่รางวัล
อยากได้
จะอยากได้หยัง
อยากได้
อยากได้หยัง
เงิน
อยากได้เงิน ฮะอยากได้เงินก็ได้เงินเลยเฮ้ย อยากได้เงินไปเฮ็ดหยัง
เอาไว้ไปโรงเรียน
ยันว่าไปให้ผู้บ่าวแม่นบ่
บ่
<laughs>
ยังบ่มียังน้อยอยู่ยังบ่แซ่บบ่เก้า
ยังน้อยบ่ โดยโดย เว้าไปซั่นก็รู้จักเบิดพี่น้องเอ้ยบาดนี้นะ ล้างถ้วยพี่น้องเอ้ยป๊าดโต คักๆๆๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย น้องไอเดียขยันนะเลยพี่น้องเอ้ย น้องไอเดียกับน้องไอเดียสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ล่ะ
ยังบ่ได้กินกำลังเฮ็ดกิน
ตอนเช้ามาจะเฮ็ดหยังแหน่ตอนเช้าแต่ละมื้อ
ตอนเช้ามา น้องไอเดียมีแต่เอาน้องให้และให้เอื้อยเฮ็ดปูเฮ็ดกินนึ่งข้าวนึ่งน้ำ
แล้วก็ โดย แล้วก็ไปโรงเรียน
โดย
ดีดีดี น้ำมันดึงมาได้ใช้มาแต่เฮือนเฮือนน้องไอเดียบ่
โดย
อยู่ใกล้กันเนาะ อ้าว <laughs> เพิ่นให้น้องไอเดีย <laughs> อย่าตีมันแฮงนะมันตายแล้วหลาย
ไก่แม่ตู้
ไก่ ไก่แม่ตู้บ่อ่านไก่แม่ตู้ซ้ำจะไปตีแม่ตู้ให้ได้ ตอนนี้สาวแก้มเพิ่นยังให้กินสู่กินแมลงนี่นะ
เฮ็ดต้มปลา แล้วก็
เมื่อกี้กับประตูเพิ่นก็ห้อง ทางสาวเที่ยงพี่น้องเพราะว่าทางลูกสาวเที่ยงเพิ่นเหยียบไผ่พี่น้องเนาะ ใกล้สิแล้วล่ะบ่น้องไอเดีย
แล้วแล้ว
ไล่บ่บัดนี้ น้องพลอยเพิ่นมาได้ไสเด้บัดนี้สบายดีปะลูกดู น้องพลอย
ไปดีแล้วบ่ให้เงินได้
มาเร็วมาเร็วหันหน้ามา
สบายดีป้าลุงมาสิล่ะ
สบายดีปะลูกนะ โอ้ให้เปิดท้องขึ้นได้ละบัดนี้ให้โชว์ได้บัดนี้
ส
ถูดู
บายดีแล้วล่ะ
สบายดีปะลุงซะ
นกมือนกมือ
นมมือแล้ว
บ่ให้เงินได้ไปบ่บุญน่ะ
สบายดีปะลุงดู
นกมือแล้วนกมือแล้ว
ดูลูกล่ะ
ฮะ
นางพันโพ
<laughs> ຖູກໍບໍ່ເປັນບາດນີ້ ອ່ະ ຊີ້ມັນບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ຢ່າແຫຼະ. ໂອ້ ທາງແມ່ນ້ອງພອຍເພິ່ນກໍໄດ້ປູກຜົງປູກຜັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັກໆໆ ເພິ່ນກໍໄດ້ມາ ມັນ ເມື່ອກ່ອນກໍມາເຫັນເພິ່ນທອດແຕ່ອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນພໍເພິ່ນກໍເລີ່ມເຮັດສວນ ບາດນີ້ເພິ່ນມາ ບາດນີ້ກໍຂຽວພືດລືດບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຕ ຄັກໆໆ ຫຼາຍຄັກຫຼາຍ ງາມໆໆ.
ໂອ້ ໃສ່ຝຸ່ນເນາະ
ໃສ່ຝຸ່ນທຳມະຊາດບໍ່ພໍ່?
ງາມແລ້ວ.
ຜັກຫຍັງ ຜັກບົ້ງ ຜັກກາດ ຫອມບົວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຕ ພໍ່ຕູ້ເພິ່ນກໍອຸ້ມຫຼານເພິ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມື້ນີ້ກໍພໍ່ຊື້ມາອີກ ໄປຊະໂນ ມື້ນີ້ປູກອີກ.
ໂດຍ ສະບາຍດີພໍ່ຕູ້.
ສະບາຍດີ. ໂດຍ
ໂດຍ ຂ້າອຸ້ມຫຼານ
ຂ້າອຸ້ມຫຼານ
ຂ້າອຸ້ມຫຼານນ້ອຍຢູ່. ເຮັດຫຍັງກິນແລງມື້ນີ້ພໍ່?
ໂອ້ຍ ປົ່ນປານິນນ້ອຍສອງສາມໂຕ.
ປານິນ ໂອ້ ປົ່ນປານິນ.
ຊື້ມາແຕ່ຊະໂນ.
ໄປຊະໂນບໍ່ມານີ້?
ໄປຊະໂນ.
ໄປຫຍັງໄປຊະໂນນະ?
ໂອ້ຍ ຢາກໄດ້ໂທລະສັບ ໄປຊື້ໂທລະສັບເກົ່າແກ້ວແລ້ວ.
ໂດຍ ໄປຊື້ໂທລະສັບເກົ່າ.
ໂດຍ
ພໍໄດ້ໂທຫາຜູ້ສາວ.
ພໍໄດ້ໂທຫາຜູ້ແຊຜູ້ສາວ.
<laughs> ເວົ້າຫຍອກພໍ່ຕູ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພໍໄດ້ໂທຫາລູກຫາຫຼານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະ ແມ່ນ ເວົ້າຫຍອກທາງພໍ່ຕູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີຍ ເພິ່ນຄາອຸ້ມຫຼານເພິ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂທຫາລູກຫາຫຼານ ຄັນບໍ່ເອົາກໍໃຜຊິເອົາ.
ໂດຍ ກະແມ່ນ້ອງພອຍຕອນນີ້ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ
ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ. ເອົາໄປນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ
ແຕ່ລະມື້
ເອົາຊ່ອຍກັນນັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງຊັ້ນນະ. ບໍ່ເອົາກັນເຮັດກິນຢູ່ເຮັດກິນຍາກເພີ້ຍ.
ມີແຕ່ພໍ່ນີ້ແຫຼະເອົາແຕ່ລະມື້.
ໂດຍ
ເອົາຫຼານ
ນ້ອງໄອເດຍກໍເອົາຢູ່.
ນ້ອງໄອເດຍກໍເອົາ ເພິ່ນຫົດຜັກເພິ່ນ. ຫົດຜັກແລ້ວກໍລ້າງຖ້ວຍ.
ໂອ້ ຫົດຜັກນີ້ນ້ອງໄອເດຍບໍ່ຫົດນີ້ນະ?
ນ້ອງໄອເດຍໄດ້ຫົດໄດ້.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຊ້ໄດ້ຍ້ອນຢູ່ໄດ໋ ທາງນ້ອງໄອເດຍກັບພີ່ນ້ອງ.
ພໍເຮັດຄັນຄູໃຫ້ແລ້ວກໍປູກກັບແມ່ເຊົ້າ ແລ້ວກໍເພິ່ນແຫຼະຫົດຄູ່ມື້.
ໂດຍ ນີ້ແຫຼະ ສອນລູກຫຼານໃຫ້ຮູ້ຈັກວຽກຈັກການຈັກງານແຕ່ນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂີ້ງອກຂີ້ງົວກໍເພິ່ນແຫຼະຫົດຊະ. ໂອ້ຍໃຊ່
ກໍຈັ່ງງາມ ປູກທຳມະຊາດເຮົາ ບໍ່ຕ້ອງໃສ່ຜົງໃສ່ຝຸ່ນ ປູກທຳມະຊາດເຮົາກໍໄດ້ກິນງາມ ປູກພໍໄດ້ກິນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຊື້ໝູ່ພໍ່ເອີຍ.
ພໍວ່າດີໆ ໂອ້ຍໃຊ່ລູກເອີຍ
ເປັນໃດນ້ອງເດຍ ແລ້ວລະ? ໂອ້ ດີ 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 ນ້ອງໄອເດຍກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈະໄປໄດ້ໝົດ ໄດ້ໝົດ ໄດ້ໄປໄດ້ລູກເອີຍ.
ທາງນີ້ກໍມີ
ມີນະ ຂໍໃຫ້ຊື້ອັນ ຂໍຂີດບໍ່ຊື້ ຜັກບົ້ງກຳລັງຂຶ້ນເດ້ ຜັກບົ້ງ.
ຜັກບົ້ງ ງົວກິນກ່ອນ ເດັດ
ເອົ້າ ງົວເດັດກ່ອນ ງົວເດັດກ່ອນ
ງົວເດັດໄປທອດກິນ.
ໂອ້
ເສຍແຮງລະລະເນາະ.
ງົວເຂົ້າມາ ງົວໃຜເຂົ້າມານະ?
ງົວອັນນັ້ນ
ງົວ
ເອງຫວາ?
ມັນເກືອບບໍ່ແມ່ນງົວກັບງົວ
ງົວນ້ອຍເດຍ
ງົວ ย
เออ
งัวบ่าวเก้า
เที่ยว
เอ้ยงัวนะบ่าวกับมาเด็ดผักบงน้องไอเดียพี่น้องเอ้ย
ไว้ให้น้องไอเดียไปโรงเรียนเลย
โดย
แล้วบ่ได้กินมันครัวชะมีบัดนี้
<laughs>
งัวคั่วก่อนเลย
งัวเอาก่อน
งัวเอาก่อน
โอ้
งัวไม้ไว้เห็นโอ้คือแซ่บแท้ ลองมาก็ได้
เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวเป็นพืชอยู่เนาะเคี่ยวกุ้มอยู่
โอ้ย ดึกเขียวโยอ่อนในแขวติ
เอ้ยมานั่งมานั่งพี่น้องไอเดียแล้วมานั่งพี่แล้ว
นุ่มแล้ว
ไปไปไปมานั่งก่อนมาเบิ่งทางสาวแก้มเพิ่นเฮ็ดไปซั่นเด้นั่งไฟกลุกกุกกัวอยู่พี่น้องเอ้ยควันอุบควันเอาอยู่ ดูเพิ่นเฮ็ดไปซั่นสบายดีแม่น้องพลอยสบายดี
โดยสบายดี
โดยผู้คนควันไฟกลุกกุกกัวกันอยู่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินหยังแรงนี่นะ
ปิ้งปลา
ปิ้งปลา
โดยแล้วก็ปิ้งเป็ด
นี่ไสพี่น้องเป็นตาแซ่บเลยดำขี้รี <laughs> ดำขี้รีพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเสร็จได้กินนี่นะ
ปิ้งแล้วก็อันนั้นกินกับเนียนมะเขือ
อ๋อ
หนึ่งมันนี่บอกก็
เขาถ่าใช้ลองดู โอ้หนึ่งมันพี่น้องเอ้ย
ยังบ่สุกนะ
โอ้ยน้องไอเดียจับมาคำมาเบิ่งเขาคล้องพี่น้องนี่มันได้เลย
ยังบ่สุกละ
เอาไว้ละเอาไว้โอ้
สบายดี
ไปเฮ็ดอยู่
สบายดีปะลุงเนี่ยสบายดี
เด้ยนั่นนั่นนะมาจังหูจักความ มามานั่งพี่น้อยเดี๋ยวไปขึ้นเป็นทางตู้พูดละขึ้นไปขึ้นไปทางพูดไป
สบายดูมาพอเป็นบ่สบายสบายติด
มันนี่ก็นะบ่าวมาหาทางน้องไอเดียเพราะว่าก็พอดีเห็นประเทศเวียกเห็นเพิ่นล้างถ้วยล้างบวงอยู่พี่น้อย
สบายดี
มันนี่ FC ให้มาหาเจ้ามันนี่นะ FC คิดฮอดเจ้ามันนี่นะเพิ่นกินฮอดหลายเทื่อแล้วบอกให้น้าบ่าวมาหาเจ้าก็มาหาเจ้าแต่น้าบ่าวบ่ได้ค่อยมา
โดย
น้าบ่าวก็คาเพชรเวียก
โดยบ่เป็นหยังน้อยเดี๋ยวคิดฮอด FC คือกัน
โดย <laughs> น้องไอเดียก็คิดฮอด FC ทุกท่านเบิดทุกๆท่านก็พี่น้องเอ้ย
โดยบ่แม่นได้คิดฮอดแต่ FC คนเดียว FC คนหนึงก็เสียใจ
โดยคิดฮอดเบิดกันสุขุสุขคนเนาะ
โดย
น้องไอเดียคือฮอดอยู่บ่พอหักน้องไอเดียก็ได้ผู้ที่สร้างบ้านน่ะคือฮอดเนาะ
บ่หักน้องไอเดียโตเฮ็ดเฮือนให้ก็คิดฮอด
โดยพอหักที่ผู้ที่เฮ็ดคิดเฮือนให้เอามา
โดยบ่หัก
ผู้เพิ่น
มาสัมภาษณ์น้องไอเดียคิดฮอดเบิดทุกคนเลย
โดยน้าบ่าวก็สิเอาเงินให้ไว้ซื้อกินอยู่โรงเรียนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
น้าบ่าวก็บ่มีหลายดอกมีเงิน20,000กีบไว้ให้น้องไอเดียซื้อกินอยู่โรงเรียนเด้ออันนี้ให้เจ้าเก็บไว้เองเด้อนี่เด้อ
โดย
ไปซื้อกิน โดย
ຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ບ່າວເກົ້າ ທີ່ເອົາ
ໂດຍ
ໄອເດຍໄປໂຮງຮຽນ.
ໂດຍ.
ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ ເດີນທາງຕະຫຼອດປອດໄພ ຂໍໃຫ້ຍືນເດີ ຂໍໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານເດີ ບ່າວເກົ້າມາ ແລະຂໍໃຫ້ບ່າວເກົ້າຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີ ຂໍໃຫ້ບ່າວເກົ້າອາຍຸຍືນເດີ
ສາທຸ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຄັກໆໆໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງອວຍພອນທາງນ້ອງໄອເດຍກະພີ່ນ້ອງຄັກຫຼາຍ ຄັກຫຼາຍ ກະເປັນຄົນຮູ້ຜູ້ດີຈັ່ງຊີ້ແຫຼະເອີຍ. ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະເຊົ້າ.
ໂດຍ.
ເຮົາເປັນຄົນດຸຄົນໝັ່ນ ໄປໃສຢູ່ໃສກະລອດເຮົາ.
ໂດຍ.
ແມ່ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມາຢ້ຽມຢາມບໍ່?
ບໍ່ ແມ່ນ້ອງໄອເດຍບໍ່ໄດ້ມາ ເພິ່ນໄປຂາຍໝາກສາລີ.
ໂດຍ ໄປຂາຍໝາກສາລີ.
ໂດຍ.
ແຕ່ລະມື້ນ້ອງໄອເດຍນອນຢູ່ພີ້ບໍ່ ຫຼືນອນນຳພໍ່ຕູ້?
ນອນນຳພໍ່ຕູ້ ຖ້າພໍ່ຕູ້ບໍ່ຂຶ້ນນອນນຳ ນ້ອງໄອເດຍບໍ່ນອນບໍ່ຫຼັບ. ໂດຍ. ຖ້າພໍ່ຕູ້ຂຶ້ນນອນນຳ ນອນຫຼັບເລີຍມັນ.
ໂດຍ ກະນອນຄົນລະຫ້ອງເນາະ.
ໂດຍ ພໍ່ຕູ້ນອນພາກພີ້ ນ້ອງໄອເດຍນອນພາກພີ້.
ຫ້ອງໃຜຫ້ອງມັນ ແບ່ງຄົນລະຫ້ອງ.
ອາຕູ້ເຮັດຫ້ອງບໍ່ມີ
ນ້ອງໄອເດຍທັນລະກິນເຂົ້າບໍ່?
ຍັງ.
ຍັງກຳລັງເຮັດຂອງກິນແລງເນາະ.
ກິນປີ້ງປາກ່ອນ.
ໃສ່ໄກ່ເຈົ້າຫຼາຍບໍ່ ໄກ່ເຈົ້ານະ?
ໄກ່ນ້ອງໄອເດຍມີເຈັດໂຕ.
ເຈັດໂຕບໍ່?
ເຈັດແມ່ລູກ ເຈັດແມ່.
ໃສ່ ພາລະມາເບິ່ງດູ.
ນະຮະ.
ໃສ່
ຍັງເຫຼືອສາມ ເຈົ້າໄປໃສ?
ອໍ ໄກ່ນ້ອງໄອເດຍ ພີ່ນ້ອງເພິ່ນລ້ຽງໄວ້. ພີ້ ພີ້ ພີ້
ແມ່ນ ຈະພຸ້ນແມ່ນ.
ແມ່ນໝົດ.
ໜຶ່ງ ສີ່ ສອງ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ໂອ້ ໃຊ່
ເຈັດແມ່ ເຈັດແມ່
ເຈັດ
ເຈັດໂຕນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອໍ ແຕ່ມີໂຕງາມ ເກືອເຂົ້າດ້ວຍນະ ເກືອ ເກືອດູ ເກືອດູ ເກືອ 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 ເກືອເບິ່ງ ເກືອເບິ່ງ. ໄກ່ນ້ອງໄອເດຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນລ້ຽງໄວ້. ໂອ້ ມີໂຕງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກັບພໍ່ຕູ້ເພິ່ນຢາກໄດ້ໄກ່ມາລ້ຽງ ກໍຕອນຄືຕອນນັ້ນເພິ່ນກໍຊື້ມາລ້ຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄກ່ເພິ່ນມີໄກ່ງາມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມານ້ອຍ ມານ້ອຍ ເບິ່ງ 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 ເບິ່ງ.
ໝານ້ອຍກັດໄກ່.
ໝານ້ອຍ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ໝາໂບ ເບິ່ງ ຕີຫົວມັນກ່ອນ.
ຫຼາຍໆ ໄກ່ນ້ອງໄອເດຍກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຈັດໂຕ. ໄກ່ນ້ອຍໆນີ້ເດ້ ໄກ່ໃຜຊັ້ນນີ້ນະ?
ໃຊ່
ນີ້ໄກ່ຕົວນ້ອຍໆນີ້
ໄກ່ແມ່ຕູ້
ໄກ່ແມ່ຕູ້.
ຢາກມາໃຫ້ກິນ
ໂອ້ ໃຫ້ກິນນຳກັນເລີຍເນາະ.
ໄກ່ແມ່ຕູ້ກໍແປວ່າໄກ່ແມ່ນ້ອງໄອເດຍຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ ຜູ້ເຈົ້າລ້ຽງເປັດລ້ຽງໄກ່ຊິນະມາເຮີ້ຍ ຄັກແລ້ວນັ້ນນີ້. ພໍດີໄກ່ເຈົ້າຫຼາຍກະໃຫ້ນ້າບ່າວໜ່ອຍເດີ.
ໂດຍ ໄກ່ບ່າວເກົ້າຕາຍເບິດແລ້ວບໍ່?
ຕາຍໄປແລ້ວໄກ່ນ້າບ່າວນີ້.
ເປັນຫຍັງມັນຄືຕາຍ?
ບໍ່ຮູ້ ມັນເປັນເຫງົາ ເຫງົາ ງິວນັ້ນແຫຼະ ເຫງົາຕາຍເບິດ.
ນ້ອງທິວຈັບຫຼາຍໂພດບໍ່?
ແມ່ນລະ. ໄກ່ເພິ່ນກໍມີແຕ່ງາມຄັກໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງໄອເດຍຢ່າກິນຂະໜົມຫຼາຍເດີ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແດ່ເດີ ໄປໂຮງຮຽນນະເດີ.
ໂດຍ ໄປໂຮງຮຽນນ້ອງໄອເດຍ ຖ້າມື້ໄດ້ 3000 ກໍຊື້ຂະໜົມກິນ ຖ້າມື້ໄດ້ 2000 ກໍຊື້ເຂົ້າປຽກກິນ.
ໂດຍ ຊື້ເຂົ້າປຽກກິນໂລດ ຊື້ເຂົ້າປຽກກິນ.
ໂດຍ ເຂົ້າປຽກນະຖົງ 2000 ຮ້ານໂຕຂວາມທາງຖົງ 3000.
ຢ່າຂວາມທາງໄດ້ຫຼາຍ.
ບໍ່ ນ້ອງໄອເດຍໃຫ້ ຖ້າໝູ່ໄປນ້ອງໄອເດຍພາກ.
ໂດຍ ໝູ່ໄປລະພາກຈັ່ງຊັ້ນລະ ດີ ດີ ດີ.
ຖ້າຄັກໆໆ ຕະກີ້ຕຸສິດໄປສົ່ງນະ ໄປຢູ່ຕະກີ້.
ໂດຍ ຕຸສິດເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ມາຫາ ເພິ່ນກໍມີວຽກພາລະຂອງເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ອ້າວ
ໄດ້ເງິນນີ້ 20,000 ນີ້ ນ້ອງໄອເດຍຊິໄປຊື້ຫຍັງກິນມື້ອື່ນນີ້?
ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນ ໂດຍ ມື້ລະ 2000.
ຢາກໄປໂຮງຮຽນ ເຈົ້າຢາກຍ່າງໄປເອງບໍ່?
ຍ່າງໄປ ລັດໄປເດີທົ່ງນາແຫຼະ.
ໂດຍ ໄປກັບໝູ່ບໍ່?
ໂດຍ ໄປນຳນ້ອງຍາວກັບນ້ອງກຸ້ງນ້ອງແກມ.
ໂດຍ
ທົ່ງນາແຫຼະ ລັດໄປທົ່ງນາເພື່ອຄວາມປອດໄພ.
ຖ້າໄປທາງຫົນທາງນະນ້ອງໄອເດຍ ອັນຕະລາຍ.
ຄືບໍ່ມາຫານ້າບ່າວ ນ້າບ່າວຊິໄປສົ່ງ.
ໂດຍ.
ມື້ອື່ນມາຫານ້າບ່າວເດີ ນ້າບ່າວຊິໄປສົ່ງເດີ.
ໂດຍ ຖ້ານ້ອງໄອເດຍຍ່າງໄປຕາມທາງ ນ້ອງໄອເດຍອັນຕະລາຍລົດໃຫຍ່.
ໂດຍ ນ້າບ່າວກໍຢ້ານ.
ພາພໍ່ຕູ້ໄປຊື້ແນວກິນ ກິນລົດໃຫຍ່ປິວ ນ້ອງໄອເດຍຈົນຕົກຄອງ.
ໂອ້ <laughs> ຢ້ານຈະປິວບໍ່ ລົມລົດພັດມາ.
ໂດຍ.
ແຮງນີ້ແຫຼະ.
ນັ້ນແຫຼະ ນ້ອງໄອເດຍບໍ່ກິນເຂົ້າກໍລົມ ຢາກ ລົມລົດຜ່ານມາກໍຢາກປິວແລ້ວເຮີ້ຍ.
ນ້ອງໄອເດຍຈະແລ່ນມາຫາພໍ່ຕູ້.
ອ້າວ ໄປກັບພໍ່ຕູ້ໄປທາງໃດກໍໄດ້. ຕອນເຊົ້າກໍຫົດຜັກເຈົ້າ ຕອນພັກກໍຕອນເຊົ້າເດີ ຫົດຜັກແລ້ວກໍເອົານ້ອງແດ່ ຊ່ອຍນ້າສາວ ນ້າສາວເຮັດຢູ່ກິນໃຫ້ ເຮົາກໍໄດ້ໄປໂຮງຮຽນແຕ່ເຊົ້າໆ. ຢ່າດື້ເດີນ້ອງພອຍເດີ ຢ່າດື້ເດີ ເຈົ້າເດີ.
ບໍ່ແຊບນ້ອງພອດ ນ້ອງພອດຮູ້ຈັກຄວາມກວ່ານ້ອງພອຍ. ນ້ອງພອຍມີແຕ່ໄຫ້ ແອບກິນຂະໜົມ. ນ້ອງພອຍເພິ່ນບໍ່ ນ້ອງພອດເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຫັນກິນຂະໜົມ ເພິ່ນກິນແຕ່ເຂົ້າ.
ນ້ອງພອດເພິ່ນແອບເນາະ.
ເພິ່ນກິນແຕ່ເຂົ້າ ບໍ່ແມ່ນຄືເພິ່ນນະກິນແຕ່ຂະໜົມ.
ຄັນ FC ຄິດຮອດອັນນ້ອງໄອເດຍກໍຄອມເມັນມາຫາພີ່ນ້ອງເນາະ ກະທາງເຮົາກໍຊິມາຖ່າຍໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງນ້ອງໄອເດຍກໍໄດ້.
ນ້ອງໄອເດຍຄິດຮອດຄືກັນບໍ່ FC ນີ້ນະ?
ຄິດຮອດ.
ຄິດຮອດແທ້ບໍ່ ຫຼືຕົວະ?
ບໍ່ໄດ້ຕົວະ.
ໄດ້ເວົ້າຫຍອກຫຼານນຳແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກໍໄດ້.
ຖ້າຕົວະນ້ອງໄອເດຍກໍຍິ້ມເລີຍ.
ຕົວະກໍຍິ້ມເລີຍເນາະ. ໂດຍ. ຈັກແລ້ວ ອັນນີ້ລັກຍິ້ມກັບໃຜຈັກແລ້ວ. ຫາເດ້ ຍິ້ມແລ້ວຫາ. ຢ່າອົມເງິນເດີ ເກັບໄວ້ເດີລູກເດີ. ເກັບໄວ້ ເກັບໄວ້.
ອ່ະພໍ່.
ຢ່າໃຫ້ປະຕູລະ.
ມາ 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 ຂໍເກັບໄວ້ ອົມເງິນເດີ ເປັນມະເຮັງໄດ໋ ຢ່າຮຽນເດີ ເງິນເດີ.
ໂອ້ຍ ນ້ອງພອຍອົມເງິນ 1000 ຜູກແຂນແມ່. ກໍຜູກແຂນກັດຈົນຂາດເບິດ. ນ້ອງໄອເດຍດຶງເອົາ.
ນ້ອງບໍ່ຈັກຄວາມເນາະ ທາງແມ່ນ້ອງພອຍເພິ່ນກະນັ້ນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ກຳລັງເຮັດກິນຢູ່. ບັດນີ້ນະບ່າວກັບກໍໄດ້ ບັດນີ້ນ້ອງໄອເດຍເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ລູກກັບກໍໄດ້ ບັດນີ້ພໍ່ເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ.
ມື້ດຽວ
ມື້ດຽວແລ້ວໂອມຫຼານ.
ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງບ່າວເກົ້າກໍໄດ້ມາຫາທາງນ້ອງໄອເດຍແລ້ວ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະທາງບ່າວເກົ້າຈະຂໍຕົວກັບກ່ອນບັດນີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງບ່າວເກົ້າກໍຝາກພີ່ຝາກນ້ອງ ຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈທາງບ່າວເກົ້າໃຫ້ຄລິບຕໍ່ໆໄປເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະທາງບ່າວເກົ້າຂໍຂອບບຸນຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆ ທາງ FC ທຸກໆທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຮັບເບິ່ງຮັບຊົມແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ແລະບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ FC ທີ່ຮັກແພງທາງບ່າວເກົ້າ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ສຸກກາຍສຸກໃຈ ຂໍເພິ່ນລ່ຳໆລວຍໆກັນເບິດກັນສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ເບິດກັນສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າວ່າທາງບ່າວເກົ້າເວົ້າຜິດພາດປະການໃດ ທາງບ່າວເກົ້າກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດ ແລະ ຂໍອະໄພນຳພີ່ນຳນ້ອງກັນເບິດກັນສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງບ່າວເກົ້າຂໍຂອບບຸນຂອບພະຄຸນທາງພໍ່ຫຼາຍໆເດີ ທີ່ຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ວຍທາງຄອບຄົວທາງບ່າວເກົ້າ ເພິ່ນກໍມາເຮັດເຮືອນໃຫ້ທາງບ່າວເກົ້າ ມື້ນີ້ເພິ່ນກໍໄດ້ໂອນເງິນມາໃຫ້ໄປຊື້ດິນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງບ່າວເກົ້າກໍໄດ້ໄປຊື້ດິນນຳແດ່ມື້ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຈາກທີ່ຊື້ດິນແລ້ວ ໄປສັ່ງດິນແລ້ວ ທາງບ່າວເກົ້າກໍໄດ້ມາແວະວຽນມາຫາທາງນ້ອງໄອເດຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະສຳລັບຄລິບນີ້ທາງບ່າວເກົ້າກໍຊິລ່ຳລາພາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປແລ້ວ ພົບພໍ້ກັນລະຫວ່າງຄລິບໜ້າກັນຕໍ່ໄປ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະກ່ອນຊິລ່ຳລາພາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປ ທາງບ່າວເກົ້າຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.